จะลูกเข้าในกรง ห่านกับบ่ใจกัว ห่านบอกมาเล่ มาเล่นละ ไอ้กิ๊บบ่ยอมเล่นละ มาหำแล้ว มันมาหำแล้ว นะนิสัยบดีอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนตี เขามันจะคบกงห่านนะ เงี้ยนกงห่านว่ะไอ้โมนี่ซับลูกซับมันเลยไอ้กิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บไอ้กิ๊บกับสนใจซับหัวมันเลยลูก ซับมันเลย ไม่มีใครสนใจใครแล้วนะคะ ติดเล่น นี่ก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
สลิดนะ
ไอ้มันนี่มันสลีส แต่ว่ามันได้บุญเตื้อยอะ แต่ว่าน้องมาได้ซ่อมกรุง มันบุญเข้ามาได้มันย่ามนะกะบ่เอาละเล่นด้วยกันละ ห่านบะซับมัน ดะดะดะ เป็นขู่ปิกเนอะ <laughs> แน่แน่ไอ้ดอลล่า พอมันพอมัน คบกง คิงเป็นหมาแล่นกะจะโดนดีเนอะ ตูดหมึก ห่านก็มาอย่างมันเนาะ ที่ห่านไว้ปิ๊กมาซับหูดังมันนี่นะหุย
หนังไปโห
จัดการมาเลยลูก